จากผลของการแข่งการประชันมังกรคู่ ศิลาศักดิ์สิทธิ์จะถูกแบ่งให้ดังนี้ สำหรับสำนักระดับสูงที่หนึ่งสำนักเที่ยงธรรมขั้นสุดได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์100,000 อัน สำนักเพลิงโลกันได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์ 50,000 อัน แล้วก็สำนักเทพกระบี่ได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์ 30,000 อัน ส่วนสำนักระดับกลางที่หนึ่งสำนักมารชั่วร้ายได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์ 10,000 อัน สำนักธรรมะสากลได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์ 5,000 อัน และสำนักจิตมารได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์ 3,000 อัน ยาฮู พวกเราได้ศิลาศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้แค่ครั้งเดียวเท่ากับการที่พวกเราเข้าร่วมการประชันมังกรคู่ก่อนหน้านี้หลายครั้งมารวมกันเลย พวกเรารวยแล้ว ฮิฮิ และสุดท้ายสำนักระดับล่างที่หนึ่งสำนักขอบสวรรค์ได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์ 1,000 อัน สำนักสวรรค์มายาได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์ 500 อัน และก็สำนักผู้ฝึกสัตว์อสูรได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์ 300 อัน จำนวนศิลาศักดิ์สิทธิ์ที่แบ่งให้แต่ละสำนักก็มีเพียงเท่านี้ พวกเราขอขอบคุณท่านเจ้าตำหนักทั้งสองมากๆเลย นายน้อยเหลิน สำนักมารชั่วร้ายที่ชั่วช้านั่นได้ศิลาศักดิ์สิทธิ์ไปตั้งมากมาย แต่ว่าความแข็งแกร่งจริงๆของพวกเขาไม่ได้เทียบเท่าสำนักระดับกลางเลยสักนิดเดียว พวกเขาคงต้องใช้เวลาอีกเป็นร้อยๆปี เพื่อจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งของสำนักตัวเองให้เหมาะสมกับตำแหน่งใหม่ที่ได้รับ พวกเรายังมีโอกาสอีกถมเทไป โอ้ สำนักสวรรค์มายาก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเหรอ นายน้อยเหลินมีแผนแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ข้าหรอกนะ แต่ว่ามีใครบางคนได้หมายหัวเจ้าหมอนั้นไว้แล้ว เพียงแค่รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น และเมื่อเวลานั้นมาถึง ข้าหวังว่าสำนักสวรรค์มายาจะเข้าร่วมกับพวกเราและไม่หนีไปซะก่อนนะ ข้าเพียงแค่ต้องการพูดปลอบใจนายน้อยเหลินเท่านั้น เพื่อให้พวกเขาช่วยขัดขวางการเติบโตของสำนักมารชั่วร้าย แต่ว่าข้าไม่คิดเลยว่าสำนักขอบสวรรค์จะมีแผนจัดการกับสำนักมารชั่วร้าย และต้องการให้สำนักสวรรค์มายาของพวกเราเข้าร่วมด้วย แต่ว่าเขาจะทำมันอย่างเปิดเผย หรือว่าแอบทำมันอย่างลับๆกันแน่นะ ถ้าเกิดว่ามันเกินหน้าเกินตาเกินไปแล้วล่ะก็ ตำหนักมังกรคู่จะต้องยื่นมือเข้ามายุ่งเกี่ยวแน่นอน และสำนักขอบสวรรค์จะต้องเสร็จแน่ๆ ท่านไม่ต้องห่วงไปหรอก ข้ารู้ว่าท่านกำลังกลัวอะไรอยู่ ตำหนักมังกรคู่นั้นไม่ได้ต้องการให้พลังโดยรวมของดินแดนตะวันตกตกต่ำลง และก็คอยแก้ไขความขัดแย้งระหว่างสำนักให้ แต่ว่าท่านก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้ว ว่าความขัดแย้งระหว่างสำนักเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะแก้ไขได้ง่ายๆ อะไรนะ นี่ท่านจะหมายความว่า เขาเป็นเหมือนกับหมาป่าในคราบลูกแกะ ถ้าหากว่าเขามีพลังและอำนาจมากพอแล้วก็ เขาจะต้องอาละวาดตามอำเภอใจแน่ๆ แม้แต่ในสำนักมารชั่วร้ายด้วยกัน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบเจ้าหมอนี่หรอกนะ และเมื่อเวลานั้นมาถึง สำนักมารชั่วร้ายจะไม่สามารถทำหน้าที่ของพวกเขาได้ จนถึงขนาดที่แม้แต่ท่านเจ้าตำหนักทั้งสองคนก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เว้นแต่ว่าพวกเขาไม่ต้องการจะเป็นผู้นำของดินแดนตะวันตกอีกต่อไปแล้ว <laughs> ต่อไปเป็นคะแนนรายบุคคลในการประชันมังกรคู่ ข้าจะประกาศผลลูกศิษย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดทั้ง10คนแห่งดินแดนตะวันตก เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว สุดยอดลูกศิษย์ทั้ง10คน โจฟัน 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 อันดับ10นายน้อยฮัน นายน้อยคนที่3แห่งสำนักจิตมารได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์100อัน อันดับที่9นายน้อยฮัน นายน้อยคนที่2แห่งสำนักจิตมารได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์200อัน เฮ้ยยาฮูพวกเราติดท็อป10ด้วยแหละ อันดับ8ได้แก่เหลินซ่งได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์300อัน อันดับ7ได้แก่เซียเทียนชางศิลาศักดิ์สิทธิ์400อัน อันดับ6ได้แก่นายน้อยฮันหยุนเฟิงได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์500อัน อันดับ5เหวินเต๋าได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์600อัน อันดับ4เจ้าเตจูได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์700อัน อันดับ3หยานโหมได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์800อัน และอันดับ2อูชิงชิวได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์900อัน และที่หนึ่ง เฮ้ย คนที่แข็งแกร่งที่สุดทั้งสองคนในการประชันมังกรคู่ครั้งนี้เป็นโจฟั่นกับเย่หลินไม่ใช่หรอ แต่ว่าทำไมในท้ายที่สุดแล้วเหลือตำแหน่งที่หนึ่งแค่ที่เดียวกันล่ะ ทั้งที่ชื่อของทั้งสองคนนั้นยังไม่ได้ถูกประกาศขึ้นมาเลย เฮ้ย หรือว่าเย่หลินตายแล้วงั้นเหรอ เพราะงั้นท่านเจ้าตำหนักไหเหลินถึงไม่รวมเขาในอันดับด้วยอ่ะฮะ เฮ้ย ที่หนึ่งคือเย่หลินได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์ 1,000 อัน ฮะ ว่าไงนะ ฮะ อะไรกันเนี่ย ทำไม ผู้ชนะถึงไม่ได้ตำแหน่งที่หนึ่งล่ะ แต่ว่าคนที่แพ้กลับได้แทนอย่างนั้นเหรอ ละหรือว่าตำหนักมังกรคู่มีลับลมคมในอะไรหรือเปล่านะ แต่ว่าแบบนี้มันเกินไปแล้วนะ เขาคิดว่าพวกเราตาบอดหรือไง ผลการต่อสู้ก็เห็นกันชัดๆอยู่แล้วนี่ ใช่ใช่ใช่นี่มันแปลกๆแล้วนะ ใช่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 แบบนี้ไม่น่าไว้ใจเลย ตำหนักมังกรคู่ของพวกเรานั้น เป็นตำหนักที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความยุติธรรมมาเป็นพันๆปี แต่ว่าตอนนี้ทุกๆคนกลับสงสัยพวกเราเพียงเพราะเด็กน้อยเพียงแค่คนเดียว โจฟานนั้นมีบุคลิกลักษณะที่ทำให้ผู้คนต่างให้ความสนใจและพร้อมที่จะออกหน้าเพื่อเขา ท่านเจ้าตำหนักทำไมโจฟานถึงไม่ติดอันดับด้วยล่ะ นี่เป็นกฎของตำหนักมังกรคู่ ข้าขอห้ามไม่ให้ใครมีข้อโต้แย้งเด็ดขาด เงียบฉี่ เอาอย่างนั้นเหรอ งั้นในเมื่อมันเป็นกฎของตำหนักมังกรคู่ งั้นข้าจะไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้แล้ว แต่ว่าข้าขอให้ท่านเจ้าตำหนักช่วยถอดถอนรายชื่อของข้ากับเย่หลินออกจากอันดับ10ลูกศิษย์ด้วย ฮะ ว่าไงนะ ได้โปรดอย่าเพิ่งพิโรธเลยนะท่านเจ้าตำหนัก ข้าไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ข้าเพียงแค่ไม่อยากให้มีรายชื่อของข้าอยู่บนตำแหน่งอันดับที่ไร้ความหมายน่ะ และข้าเองก็รู้ถึงนิสัยของศิษย์น้องข้าดี เขาเองคงจะไม่ยอมรับตำแหน่งที่มันไม่คู่ควรกับเขาเช่นเดียวกัน งั้นเจ้าก็หมายความว่าการจัดอันดับของพวกข้ามันไม่ยุติธรรมและไม่มีเกียรติศักดิ์ศรีสำหรับเจ้าเลยอย่างนั้นเหรอ <laughs> ท่านเจ้าตำหนักท่านก็พูดเกินไป พวกข้าลูกศิษย์ของสำนักที่เที่ยงธรรมขั้นสุดจะพูดอะไรแบบนั้นออกไปได้ยังไง ข้าเพียงแค่รู้สึกว่าตัวข้าและศิษย์น้องของข้านั้นจะทำให้ตำแหน่งที่สูงส่งต้องมัวหมองด้วยการที่มีรายชื่อพวกข้าอยู่บนนั้น ถ้าเป็นไปได้ได้โปรดถอดถอนรายชื่อของพวกเราออกจากตำแหน่งพวกนั้นด้วย แบบเดียวกับที่ท่านทำกับพี่ชายโจไง <laughs> ไม่แปลกใจเลยที่ครั้งหนึ่งเจ้าเคยเป็นลูกศิษย์ที่ดีที่สุดแห่งดินแดนตะวันตก เจ้าถึงกล้าพูดจายั่วโมโหท่านเจ้าตำหนักทั้งสอง อู่ชิงชิว เจ้านี่น่าสนใจจริงๆ <laughs>